ดีค่ะ ลูกน้ำ Premio Auto วันนี้น้ำจะพาทุกท่านมาพบกับนี่เลย Honda Stepwgn เจ้าคันนี้นะคะเป็นรถยนต์ขนาดกลาง รถยนต์มินิ เอ็ม พี วี ตัวรถทรงกล่องปรับโฉมครั้งใหม่ มีดีไซน์ที่มินิมอลมากขึ้นกว่าเดิม ออกแบบมาเพื่ออำนวยความสะดวก เพิ่มความสบาย เรียกได้ว่าเป็นรถยนต์มินิ เอ็ม พี วี ที่มีความโดดเด่นด้านความอเนกประสงค์ตัวจริง และตัวรถเขามีเอกลักษณ์ภายในที่พิเศษสำหรับรุ่นนี้เลยก็ว่าได้ ปัจจุบันเจ้าคันนี้นะคะ ถูกพัฒนามาถึงเจเนอเรชันที่ หก แล้ว ปรับดีไซน์ใหม่เน้นความหรูหรา แต่ยังคงใส่ความมินิมอลเรียบง่าย ตัวรถยังคงมีขนาดกระทัดรัดทรงกล่องตามสไตล์ Stepwgn เจ้าคันนี้นะคะเหมาะสำหรับครอบครัวยุคใหม่ ที่มองหาความทันสมัย เขาสามารถตอบรับความต้องการของครอบครัวขนาดกลางได้ดีเลยทีเดียว และมีสไตล์การใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างคล่องตัว มีความโดดเด่น พร้อมด้วยฟังก์ชันการใช้งานที่สมบูรณ์แบบ ตัวรถนะคะสามารถเลือกได้ทั้งหมด สอง เครื่องยนต์ค่ะ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หรือเครื่องยนต์เบนซินไฮบริด e:HEV สำหรับเจ้าตัว Stepwgn นี้นะคะ เขามีทั้งหมด สาม รุ่นย่อยด้วยกันค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะที่น้ำนำมาให้ชมค่ะ จะเป็นตัว Honda Stepwgn รุ่น Air ค่ะ เป็นตัวเริ่มต้น แล้วรุ่นต่อมานะคะ ตัวกลางจะเป็น Honda Stepwgn Spada และตัวท็อปนะคะเป็นตัว Stepwgn Spada Premium Line ค่ะสำหรับตัวก่อนหน้านี้ที่น้ำเคยรีวิวไปนะคะ จะเป็นตัว Premium Line ค่ะ แต่ว่านี่วันนี้จะมารีวิวตัว Air ค่ะ เป็นตัวเริ่มต้นของเจ้า Stepwgn เจ้าคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินไฮบริด สองจุดศูนย์ ให้กำลังแรงม้า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตร เป็นระบบขับเคลื่อน สอง ล้อหน้า อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของเจ้าคันนี้นะคะ สูงสุดสามารถทำได้ถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว ถังน้ำมันเขานะคะจะอยู่ทางด้านขวามือค่ะ ถังน้ำมันสามารถจุน้ำมันได้ถึง ห้าสิบสอง ลิตรเลย ด้านหน้านะคะเขาจะมีไฟเรียวบางค่ะ อ่า นี่เป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะ แบบ L shape ไฟส่องสว่างแบบ แอล อี ดี ค่ะ กระจกข้างเจ้าคันนี้นะคะ พับไฟฟ้าค่ะ กระจังด้านหน้านะคะ เป็นสีดำค่ะ ตัดกับตัวรถนี่ดูลงตัวมากๆเลย สัญลักษณ์โลโก้ของ Honda นะคะ จะเป็นสีฟ้าค่ะ แสดงว่าเจ้าคันนี้ค่ะ เป็นเครื่องไฮบริดนี่ จะมีไฟสีฟ้าแบบนี้เลย ในส่วนของสีรถของเจ้าคันนี้นะคะ มีพิเศษสำหรับรุ่น Air เท่านั้นค่ะ ถ้าเป็นในส่วนของรุ่นตัว Spada หรือรุ่น Premium Line ค่ะ จะไม่มีสีพิเศษสีนี้นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวไปชมด้านข้างตัวรถกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ว่าตัวรถขนาดตัวรถเขาเนี่ยมีอะไรพิเศษแตกต่างจากรุ่นอื่นบ้างค่ะ มาค่ะ มาชมด้านข้างตัวรถของเจ้า Stepwgn รุ่น Air กันบ้างค่ะ ขนาดตัวรถของเจ้าคันนี้ ความยาวตัวรถนะคะ มีขนาด สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ความกว้างของตัวรถ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ความสูงของตัวรถนะคะ หนึ่ง พันแปดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อของเขา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร กระจกด้านข้างนะคะ เป็นแบบไฟเลี้ยวค่ะ พับไฟฟ้า เข้ามาพร้อมล้ออลลอยค่ะ ขนาด สิบหก นิ้ว เจ้าคันนี้นะคะมีออปชั่นพิเศษค่ะ ที่ทางโชว์รูม Premio Auto ค่ะ สั่งมาให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ ออปชั่นพิเศษอย่างแรกจะเป็นตัวนี้เลย ตัว Water Guard จะเป็นตัวกันสาดค่ะ มีมาให้ทั้งสองด้านเลยนะคะ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาค่ะ แล้วที่พิเศษมากๆเลยจะมีตัว Kick Sensor ค่ะ เพียงแค่มีกุญแจอยู่ในมือใช่ไหมคะ แล้วก็เอาเท้าค่ะไปแตะไว้ ตรงที่เปิดประตูนะคะ นี่เพียงเท่านี้ค่ะ ประตูสไลด์ค่ะ ก็จะเปิดออกได้ค่ะในฝั่งที่เราต้องการค่ะ และในการเปิดปิดประตูค่ะ ทั้งสองด้านทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ เปิดปิดง่ายๆ เพียงปลายนิ้วสัมผัสไม่เกินจริงเลยค่ะ นี่เดี๋ยวทำให้ดูค่ะ นิดเดียวจริงๆ แค่นี้เองแบบว่านิ้วยังไม่ได้ออกแรงกระดิกเลยอ่ะ ประตูก็คือสามารถเปิดให้ได้โดยอัตโนมัติเลยค่ะ เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ ทั้งสองด้านค่ะ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ถ้าไปแตะอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ได้ ต้องแบบใช้นิดนึงค่ะ สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ทั้งเปิดและปิดค่ะ มาค่ะ มาชมภายในกันบ้างนะคะ พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction จอด้านหน้านะคะ เป็นแบบแดชบอร์ดดิจิตอล ไฟหน้าเป็นแบบอัตโนมัติ ในส่วนของเจ้าคันนี้นะคะ เขาจะไม่มีคอนโซลเกียร์ค่ะ เกียร์เขาจะเป็นแบบเกียร์ไฟฟ้านะคะ สามารถ control กดปุ่มได้ที่ตรงด้านนี้ได้เลย แอร์เป็นแอร์แยกโซนนะคะ ด้านหน้าและด้านหลัง ของน้ำนะคะจะติดจอเพิ่มให้ค่ะ พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วย ในส่วนของตัวคอนโซลนะคะ เขาจะเป็นตัวหนังค่ะสลับผ้า นี่ ในการเปิดปิดประตูค่ะ ทั้งสองด้านค่ะ ด้านหลังทางด้านซ้ายและด้านขวา สามารถ control ที่ปุ่มด้านนี้ได้เลยนะคะ นี่เปิดปิดด้านนี้ได้นะคะ ข้อดีของเจ้าคันนี้ที่เขาไม่มีตัวคอนโซลเกียร์นะคะ จะทำให้เวลาจอดรถค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจอดติดมากๆค่ะ เราสามารถเดินข้ามไปออกประตูฝั่งโน้นได้เลยค่ะ โดยง่ายดายนี่ ข้อดีของเขานะคะ ตัวเบรกนะคะเป็นแบบเบรกไฟฟ้าค่ะสำหรับที่นั่งผู้โดยสารนะคะ สามารถวางโทรศัพท์ได้ด้วยค่ะ มีที่วางของเล็กๆน้อยๆค่ะ กันลื่นค่ะ กันของหล่นได้ด้วย นี่ ตัวเบาะนะคะ มีที่วางของตรงกลางค่ะ แต่ว่าด้านด้านข้างนะคะ ของตัวคนนั่งและคนขับค่ะ จะไม่ใช่เป็นในส่วนของเก๊ะ จะเป็นที่วางของค่ะ สามารถวางของได้ ก็มีนี่ค่ะปลั๊กไทซี แล้วก็ตัวช่องเก็บของ มาค่ะ เดี๋ยวน้ำพาไปชมด้านท้ายตัวรถกันบ้างนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ เน้นความกว้างขวาง สะดวกสบายให้กับผู้เดินทาง ภายในเขานะคะ ในตัวรถทั้งหมดอะค่ะ ตกแต่งด้วยเบาะผ้า มีม่านบังแดดสำหรับผู้โดยสาร มีที่พักแขนด้วย แอร์สำหรับผู้โดยสารนะคะ แยกโซนค่ะ แอร์สามารถปรับได้ สาม ระดับค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวน้ำจะมาสอนวิธีการพับเบาะนะคะว่าการที่จะทำให้เบาะแถวสองเนี่ยติดกันนะคะทำยังไงบ้างค่ะ นี่ ดันที่ตัวนี้ได้เลยนะคะ จะเป็นก้านยาวๆตรงนี้ค่ะ ทำแบบง่ายมาก อืม แค่นี้เองเรียบร้อยแล้วค่ะเบาะแถวกลางทั้งสองด้านค่ะ ก็จะมาพับชิดติดกันค่ะ ถ้าอยากจะแบบว่าให้เอนนอนนะคะ เป็นโซฟาเบดเลยนี่อย่างนี้ได้เลย สามารถทำได้ทั้งสองด้านเลยนะคะ มาค่ะ มาชมด้านท้ายตัวรถของเจ้าตัว Stepwgn กันบ้างนะคะ จะเห็นได้ว่ากระจกด้านหลังนะคะ จะเป็นกระจกขนาดใหญ่ค่ะ ในส่วนของไฟนะคะ จะเป็นไฟยาวนี่จะมีทั้งสองด้านนะคะ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา แล้วก็จะมีสัญลักษณ์นี่ค่ะ Stepwgn โลโก้ของ Honda แล้วก็มีแสงสีฟ้า แสดงให้เห็นว่าเจ้าคันนี้เป็นรถยนต์ Hybrid e:HEV ค่ะ ในการเปิดประตูฝาท้ายนะคะ เปิดได้ง่ายๆเช่นกันค่ะ นี่ เราก็ดันขึ้นได้เลยค่ะ พอเปิดประตูฝาท้ายมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของเบาะแถวสามค่ะ ข้อดีเลยของเจ้าคันนี้นะคะ คือนี่สามารถพับแบบเรียบได้ค่ะ เพิ่มพื้นที่การใช้สอยได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของตัวเบาะแถวสามนะคะ สามารถพับเก็บเรียบได้ หรือว่าถ้าเกิดว่านำเบาะค่ะ ตั้งขึ้นเป็นใช้งานตามปกติเนี่ย ในส่วนของตัวด้านล่างที่เป็นโล่งๆในหลุมนะคะ ก็คือสามารถวางของเก็บของใส่ของได้อีกเช่นกันค่ะ ในการพับเบาะแถวสามนะคะ สามารถทำได้ง่ายๆเลยค่ะ เขาจะมีตัวปิดนะคะ บังไว้เวลาพับเบาะลงไปแล้วค่ะ เราก็ดันขึ้น ในการพับเบาะแถวสามลงนะคะทำได้ง่ายๆเลยค่ะ ดึงอันนี้ขึ้นนะคะตึ๊บ พับ ในส่วนของความปลอดภัยนะคะ เจ้าคันนี้ก็มีมาไม่แพ้กับคันอื่นเลยค่ะ เข้ามาพร้อมเซ็นเซอร์นะคะ สี่ จุดค่ะ ด้านหน้า สี่ ด้านหลัง สี่ ค่ะ แล้วก็มีในส่วนของความปลอดภัยค่ะ Honda Sensing มีถุงลมนิรภัยค่ะ คู่หน้าแล้วก็รอบคันค่ะด้านหลัง ระบบเตือนกันชนด้านหน้า มีระบบช่วยหักหลบพวงมาลัย ป้องกันการชนคนเดินทางเท้า ระบบแจ้งเตือนเมื่อรถออกช่องทางเดินรถ ระบบช่วยเบรกรถอัตโนมัติ ระบบหยุดรถอัตโนมัติเมื่อเหยียบคันเร่งผิดพลาด ระบบช่วยควบคุมตัวรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ ระบบช่วยตรวจจับเส้นแบ่งเลน ระบบจดจำป้ายจราจร ในส่วนของรถคันนี้นะคะ เป็นรถ มินิ เอ็ม พี วี แต่ในส่วนของเรื่องความปลอดภัยเนี่ยโหเขามีมาอย่างครบครันเลยทีเดียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า Honda Stepwgn รุ่น Air วันนี้นะไม่ได้มานำเสนอในส่วนของตัวรถเพียงอย่างเดียว น้ำมาพร้อมกับโปรโมชั่นราคาพิเศษอีกด้วย ราคาพิเศษวันนี้เพียง หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมของแถมครบๆไปเลย ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจในส่วนของรุ่นตัวแอร์นะคะ สามารถมาพบกับลูกน้ำได้เลยค่ะ ที่โชว์รูม Premio Auto ค่ะ เดี๋ยวน้ำขึ้นแผนที่ไว้ที่ด้านนี้นะคะ ต้องการให้น้ำรีวิวรถรุ่นไหนเพิ่มเติมค่ะ คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะในการทำคลิปต่อๆไป กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ